รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
356 ปี
อยุธยาตอนไหนอะกลางหรือปลาย
ที่ขึ้นมาข้างบนในน้ำนะครับ ปกติจะอยู่ แต่ไม่ยังไม่ขึ้นมานี่นะครับหน้าผาสีชมพู
แล้วตอนนี้ ในขณะนี้ถ้าระดับน้ำจะ
ตามคลองเนี่ย
อ๋อ
ถ้าฝนตกก็ดูดออก
ครับ
เลี้ยง
คือในชุมชนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรง การหรือตั้ง standby ที่ทำ
เขามีเครื่องของสุรทาน ในการประตูระบายน้ำ ของเรานี่ทั้งหมด38คลองซอย
ที่
ทดสอบทดสอบ 1 2 3 4ทดสอบ
ไปรับตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับคณะท่านนะครับ คุณสมหมายเอี่ยมสะอาดนะครับที่ปรึกษากตลสภ.ปากเกร็ดนะครับปรินสิรินะครับพิชิตนิธิ ถุงยังชีพ นะครับถุงยังชีพ ที่มา
นายอำเภอนะครับ คนสวยคนเก่งของสามโคกนะครับท่านรู้ทุกงานรวมถึงคุณพัฒนานะครับการอำพลด้วยวันนี้
ลำวงได้เยอะ ลำวงก็
โอเค ออกได้เลยครับ
ครับก็ ท่านนายอำเภอสามโคกแล้วก็นะครับคุณพัฒนาการอำพลนะครับเป็นผู้ประสานงานร่วมด้วยไปนะครับหนึ่งชุดนะครับถือหนึ่งชุดนะครับ จะได้เป็นเกียรตินะครับให้เป็นระเบียบดีนะครับ นะครับต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวสามโคกนะครับโคก อาจารย์นะครับอัครพลนุจารีนะครับเมื่อตอนน้ำมาที่แรกนะครับท่านได้มอบข้าวไข่นะครับให้กับพี่น้องชาวสามโคกเช่นกันนะครับก็การนะครับของวุฒิสภาด้วยก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวสามโคกแล้วก็นะครับท่านปลัดอาวุโส
หรือจะไปวัดโบสถ์ แล้วแต่
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางวุฒิสภานะครับที่วันนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ท่านนายอำเภอสามโคกนะครับรวมถึงนะครับ
สวัสดีครับคุณแหม่มครับสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
น้ำกำลังขึ้นค่ะ
พี่ กำลังขึ้นเลยเหรอครับ
ค่ะ
แต่โดยรวมเป็นไงบ้างครับพอโอเคไหมหรือยังไง
อื้อฮือขึ้นทุกวันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไรอะค่ะ
ขึ้นทุกวัน เหรออ๋อ
ลงก็ลงเยอะขึ้นก็ขึ้นเยอะค่ะ
อ๋อเหรอครับผม ลงก็ลงเยอะขึ้นวันนี้เห็นว่าทางรัฐสภาโดยท่านสมหมายเอี่ยมสะอาดมา
ครับก็กำนันรูปหล่อนะครับมาแล้วนะครับ
อยากจะให้พี่ขอบคุณทีมงานนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านนะคะที่ได้เอาของมาบริจาคที่ตำบลสามโคกนะคะ
ครับ อืม คร
ขัอบคุณนะคะ
บ ครับผมว่าไงครับป้าขอบคุณหน่อยครับ
ค่ะขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะคะที่เอาของมาแจกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ โอเค
น้ำท่วมค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะที่มาช่วยค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ